แฟนๆ สุดทนฟาดกลับคนถามแม่แอฟจะคบกับผู้ชายคนนี้จริงหรอ ถูกจับตาเรื่องราวความรักอยู่เรื่อยๆสำหรับแอฟ ทักษอร ซึ่งแม่ก็ออกมาชี้แจงอยู่เรื่อยๆว่าตนนั้นไม่ได้คุยกับใคร ตอนนี้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ล่าสุดจู่ๆก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ใต้โพสต์อินสตาแกรมของแม่แอฟบอกว่าแม่แอฟจะคบกับผู้ชายตีเมียจริงหรอคะ เราไม่สบายใจ เรารักแม่แอฟนะคะ และเป็นห่วงน้องค่ะ สันดานแม่งเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ถ้าเขาคนนั้นใช้ชื่อแม่สร้างกระแสช่วยออกมาพูดด้วยนะคะ รักนะคะ ต้องการให้แม่แอฟและน้องปีได้รักใหม่ที่ดีที่สุดในชีวิตค่ะ งานนี้ชาวเน็ตหลายคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าแม่แอฟเคยให้สัมภาษณ์ในรายการแฉเมื่อเดือนธันวาว่าไม่ได้คบกับคนนี้นะคะ